สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่างอ๊อดเปิดให้ดูนี่นะครับทุกคน
นะครับ มันจะเป็นขาจับอย่างนี้พี่
อ๋อ เป็นขาจับ่
ใช แกนโช้คเลยใช่ครับใช้ขาจับโช้คเลย
โช้ค ก็ มีวันนี้มีเด็กเสิร์ฟกาแฟมาด้วยนะครับทุกคน
40ครับโล่งๆเลย
ฝากสายไฟได้ใช่ไหม
ได้หมดพี่
แต่ว่าสว่างชัดเจนมากๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกับพี่เปียแอดมินช่องแมงงอ ชาแนลกันอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับพี่เปียก็อยู่ที่ สำนัก Barok Moto Service นะครับซึ่งก็ไม่ใช่สำนัก สักยันต์หรือว่าสำนัก ไล่มนต์คาถาหรือว่าสายมูแต่อย่างใดนะครับทุกคนแต่เป็นสำนัก service แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้ดูนะครับด้านหน้านะครับทุกคน Barok Moto Service by ช่างอ๊อดนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับของ ลูกค้าที่เคยมาติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริมต่างๆ service ต่างๆของทางสำนัก Barok Moto Service นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็นำรถ คันใหม่นะครับรถสำหรับใช้เดินทางคันใหม่ของแอดมินนะครับนั่นก็คือ เจ้า มังกี้125นะครับมาติดตั้งในส่วนของ ชุดไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะ พาเข้าไปชมด้านในนะครับตอนนี้พี่ออสแกก็ปิดบ้านนะครับเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำๆนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันทางนี้นะครับ ไปชมบรรยากาศภายในสำนัก Barok Moto Service กันนะครับทุกคน นี่นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของ คาเฟ่เปิดใหม่นะครับทุกคนนี่ มีมินิคาเฟ่ตรงนี้ด้วย
นี่
<laughs> อันนี้คือเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ
ใช่ครับพี่ เป็นมินิคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวน่าจะเปิดทางการเร็วนี้ครับแต่วันนั้นเปิดโรงงานแล้วแฟนไม่สบายไงพี่ใช่
อ๋อ
ไม่สบายเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ก่อนเนาะ
ก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ภายในนะครับ ทุกคนก็จะเป็นตกแต่งแบบเป็นโต๊ะแคมปิ้งเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ
ใช่แนวแคมปิ้งครับ
ก็สำหรับ รองรับนะครับ ลูกค้าที่มาติดตั้งในส่วนของ อุปกรณ์เสริมต่างๆ service ต่างๆนะครับ ทุกคน
นั่งห้องแอร์ครับพี่สบายสบาย
เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของ ห้องติดตั้งนี่นะครับ ห้องติดตั้งใหม่แล้วนะครับ มีแอร์เย็นสบายนะครับ ทุกคน
ช่างทำงานไม่เครียดครับเย็นๆ
ก็มาดูในส่วนของชุดไฟสปอตไลท์นะครับ ที่ช่างอ๊อด Barok Moto Service ให้บริการอยู่ตอนนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ในชุดสำหรับติดตั้งครับ
ชุดติดตั้งไฟสปอตไลท์ทั้ง 40 วัตต์และ 100 วัตต์นะครับ ก็จะมีนะครับ มีชุด รีเลย์นะครับ เนี่ยฮะรีเลย์กระดูกงูพร้อมหมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตัวสายมีฝาพี่เปียกถือนะครับ อันนี้ตัวสายไฟนะครับไอตัวสายไฟสวิตช์นะครับสวิตช์กันน้ำจะเป็นสวิตช์กันน้ำนะครับ นะฮะแล้วก็การขึ้นสาย นะครับ ขึ้นสายให้เรียบร้อยหมดเลยครับ ครับ ชุดนี้เราจะรับประกันให้ชุดสายไฟกับ ชุดสายไฟรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานครับผม นะครับทั้งตัวรีเลย์ชุดสายไฟแล้วก็สวิตช์นี่เรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับรับประกันให้6เดือน6เดือนนะครับพร้อมกับตัวบาลา นะฮะบาลานี่นะฮะ ถ้าเกิดชำรุดระหว่างการใช้งาน หรือไม่ใช่ว่าหนูกัดถ้าหนูกัดนี่ไม่ได้นะครับหนูกัดนี่เคลมไม่ได้นะครับ แต่ เป็นบางกรณีนะครับผมอาจจะเคลมให้ง่ายๆแต่ที่อื่นเขาอาจจะไม่เคลมให้นะครับผมเคลมให้ ไฟก็6เดือนนะครับ6เดือนเหมือนกันโอเคครับ
ครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับสำหรับติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์จากทางสำนัก
ครับ
Barok Moto Service นะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่ามีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนของชุดไฟสปอตไลท์ที่จะติดตั้งกับเจ้า มังกี้125 ของแอดมินกันนะครับทุกคน ก็จะเป็นชุด 40 วัตต์นะครับที่แอดมินเคยติดตั้งไปกับเจ้าบาจาร์โดมิน่า400 นะครับเดี๋ยวให้ช่างออสเปิดให้ดูนี่นะครับทุกคน
นะครับ
ก็ในช่วงที่แอดมินได้ไปออกทริปที่เขาใหญ่ก็ได้ชุดนี้แหละครับที่ช่วยส่องสว่างนะครับใน ทางลงเขาใหญ่นะครับวันนั้นก็ไปออกทริปกับพี่พงษ์พี่มนนะครับแล้วก็กลับลงมาในช่วงของค่ำๆนะครับ ค่อนข้างมืดนะครับชุดไฟสปอตไลท์ก็ช่วยได้มากเลยทีเดียวทำให้เราเห็นทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะครับ
เราจะใช้ ขาจับไว้ตรงนี้ ดีไหม มันจะเป็นขาจับอย่างนี้พี่
อ๋อเป็นขาจับ่
ใช แกนโชคเลยใช่ครับใช้ขาจับโชคเลย
โช้ค ก็สวยเลยนะ
ใช่มันจะยืดออกมาตรงนี้พอดีพี่
สวยเลย ครับครับสวยเลยพอดีเลยแต่ว่าระยะหักเลี้ยวพี่ออสดูระยะหักเลี้ยวมันจะไปชนอันนี้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องดูระยะอีกทีเนี่ย นั่นก็ต้องอยู่มุมนี้
หรือว่าจะต้องเอามาลงตรงนี้
ใช่ครับมุมนี้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้
ก็จะเป็นตัวยึดแบบจับโช้คนะครับทุกคนพี่ออสแกก็มีอุปกรณ์ไว้รองรับหลายรูปแบบนะครับ
ใช่ครับ
ตัวจับยึดจะเป็นตัวจับยึดแบบจับยึดกับ crash bar ก็มีนะครับส่วนตัวนี้ก็พี่ออสแกก็จะติดตั้งให้แบบเป็นตัวจับโช้คนะครับทุกคนสำหรับตัวยึด
ใช่ครับ
ติดตั้ง เจ้าชุดไฟสปอตไลท์ชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะเป็น Kirin 40 วัตต์นะครับ
จะอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับเวลา
พี่ออสแกก็กำลังหาระยะหาตำแหน่งอยู่ เดี๋ยวพี่พงษ์แกก็ว่าจะมาเติมอีกมั้งแกบอกว่าแกอยากได้100 วัตต์
อ๋อ
<laughs> เริ่มติดใจคราวที่แล้วมาไอ้นี่เนี่ยมาติดไฟผ่าหมากนะไฟผ่าหมาก
ใช่ใช่ ใช่ชอบใหญ่เลย
<laughs> ไฟผ่าหมากกับอะไรนะกับ
อ่า
USB
ใช่ USB
เอ้ย ใช่ไหม
ไฟพาหมากอย่างเดียวพี่
อ๋ออย่างเดียวอย่างเดียวเนาะ
อย่างเดียวครับไฟพาหมากอย่างเดียว
USB แกติดมาแล้ว
ใช่
ก็แกติดใจแล้วแหละเดี๋ยวแกก็มาอีกแกบอกว่าเปรยๆว่าอยากได้100 วัตต์ละ <laughs> โอ้อันนี้ก็สาย touring แกเล่นมาหลายรุ่นสวัสดีครับ
น่ารักพี่พงษ์อ่ะ
หลายรุ่นโอ้ยแกคุยเก่ง
พี่เก่ง
คือแบบ ที่ไปทริปที่ น้ำตกวังบ่ออะพี่
มันกี้ก็น่ารักน่ารัก
แพงนะแสนนึงนะ
<laughs> ตะมุตะนิ ตะมุตะมิ
ใช่แต่แพงอยู่
ของแต่งนะเป็นแสนกว่านะ แต่มันน่ารักแต่เธอขี่ได้อ่ะ
เรารู้
แน่นอน
ใช่เครื่องสเปคเดียวกับ CT เลยนะพี่
เหรอแต่ซีทีมันดูเพียวๆ
ใช่มันดูเบาๆดูลุยๆหน่อยแต่อันนี้มันจะอ้วนๆหน่อย
อ่าดูเรียวๆใช่
เอาไว้กินกาแฟไปขับทริปใกล้ๆแบบ
โอ้ไม่มีทางได้ไป
ปาจีนนครนายก
อ่ะไม่มีทางได้ไป <laughs> เลยรู้สึกว่า
กาแฟอะไรครับพี่เปียกกาแฟอะไรดีครับ
เลยพี่แวะกินกาแฟไหมคะ
<laughs> ครับครับ
เอากาแฟอะไร
เอากาแฟอะไรดีคะ
คาปูคาปูมีไหม
ครับบูไป
ได้เดี๋ยวเราจัดการ
จัดไปให้พี่เขาหน่อย
ครับขอบคุณครับ
ของผมเป็นตัวแบบปลดไว
ลืมติดมันติดได้นี่อยู่
ใช่ติดตัวคอร์ล็อก
ถ้ามันติดเดี๋ยวลองดูนี่ก่อนเข้านี้ได้ไหมได้ ให้ดูมันเข้าได้ไหม
ของเฮีย
มีวันนี้มีเด็กเสิร์ฟกาแฟมาด้วยนะครับทุกคน
40ครับ กาแฟที่นี่ไม่แพงครับ
ตอนนี้ก็ให้พี่ออสแกติดตั้งไฟสปอตไลท์ไปนะครับแอดมินก็ยืนกินกาแฟคาปูชิโน่ชิลๆนะครับ
โอ้โหที่วางสบาย
<laughs> ก็รสชาติดีทีเดียวนะครับ
<laughs>
Barok Moto Service คาเฟ่นะครับทุกคน สามารถมาใช้บริการในส่วนของการ service ติดตั้งอุปกรณ์เสริมล้างชุดข้าง service ในส่วนต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนๆได้นะครับ เดินทางไม่ไกลครับแค่นนทบุรีนี่เองนะครับ
เนี่ยครับมุมจะเป็นอย่างนี้
คือจ่ายเงินไว้ก่อนแล้วก็ไปติดตั้งหลังใช่ไหม
ได้ครับ
นี่คือจุดติดตั้งสปอตไลท์ของ มังกี้125 ของแอดมินนะครับมุมนี้บอกได้เลยว่า มันพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราหันเลี้ยวรถนะครับชุดไฟสปอตไลท์ชุดนี้ก็จะส่องสว่างตาม เวลาที่เราเลี้ยวได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว
ข้างๆ
บอกได้เลยนะครับว่าชุดไฟสปอตไลท์เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราได้นะครับ ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับยิ่งช่วงกลางคืนที่มืดๆนะครับที่ไม่มีไฟส่องสว่างรวมไปถึงช่วงเวลาที่มีฝนตกนะครับ
โอ้โห สบายครับแบบนี้ ไว้ตรงนี้เลย
ฝากสายไฟได้ใช่ไหม
โล่งๆเลย ได้หมดพี่
จริงๆแล้วอ่ะพี่ฮอต ใต้เบาะมันมีช่องอย่างเงี้ยน่ะ
รอ
ใช่แต่ใต้เบาะคือมันไม่ได้เปิดฟรีไงตอนเราต้องขันน็อตออก2ตัวก่อน
แบตอยู่ ฝั่งนู้นไหมพี่
แบตอยู่ใต้เบาะเลยพี่ฮอต
โอเคตรงนี้ก็ต้องขัด น็อตหลังใช่ไหมพี่
นี่มันไขน็อต2ตัวนี้
อ๋อเหรอ
2ฝั่ง
โอ้ โอเค
ไขน็อตออก2ฝั่งแล้วก็สไลด์เบาะออก
ค่อน
ก็คือ
ข้างมีพื้นที่ให้เยอะเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยใต้เบาะเนี่ยพื้นที่เยอะแล้วก็
โอ้
ซ่อนตังเมียได้เยอะเลยเอ้า
แต่ต้องใส่กันคายด้วยนะ ต้องใส่กันคายด้วยนะ
เขาขึ้นมาอ่ะ
คันนี้ยากกว่า
โอ้ยมันไม่ง่ายๆนะมันชันที่หว่าเลยแล้วมันตะกุยทิ้งอ่ะบางทีก็ล้มมันเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ยางสปอร์ตด้วย
เออ
ตัวสครับเบอร์ครับ
ถ้ามีคนรักสุขภาพแล้วนะ
อ่าฮะ
เขาคงมาแล้วนะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวนะไอ้สปอตไลท์ตัวนี้
โอ้
สปอต
โอ้ย
เสียแต่ว่ามันคือแบบมันไม่มีแบบปลดไวอ่ะพี่ออส
ครับ
ถ้ามันมีน็อตปลดไวเราคือแบบ
แต่มันก็ไม่ยากนะพี่แค่หกเหลี่ยม
สบายเลย ว่าจะลองแบบหาน็อตเป็นแบบ
แล้วเอามา
หัวหมุน
อ๋อ
นี่
ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ประกอบตอนนี้พี่ออสก็กำลัง test ไฟให้ดูอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ปรับในส่วนของระดับไฟให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเฮีย เห็น cut off ไหมมันไม่ฟุ้งนะ มันไม่ฟุ้ง ตอนนี้กำลังป้ายยาเฮียอยู่เผื่อเฮียจะจองอีกสักชุด <laughs> ติดจาก KTM นี่ครับแสงสีเหลืองละมุนละมุน แต่ว่าสว่างชัดเจนมากๆ ไม่แยงตารถฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับรถที่สวนมากับเรา ก็คือไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะครับ สำหรับไฟสีเหลืองของ Kirin รุ่น X1 40 วัตต์นะครับชุดนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดไฟสปอร์ตไลท์ Kirin X1 40 วัตต์ชุดนี้โดยช่างอ๊อด Barok Moto Service นะครับตอนนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะให้พี่ออสนะครับอธิบายฟังก์ชันการทำงานให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเชิญครับ
ครับผมไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ จากค่าย Kirin นะครับ40 วัตต์นะครับ step ไฟนะครับจะเป็นไฟ ต่ำนะฮะไฟต่ำสีเหลือง นะฮะไฟต่ำสีเหลืองไฟสูงสีเหลืองนะครับ การทำงานนะครับไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเลยนะ เปิดสวิตช์ครับรถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้นะครับเวลาเปิดรถปุ๊บไฟหน้าจะไม่ออกเนาะต้องสตาร์ทรถก่อนนะฮะ ไฟมาละเรียบร้อยนะครับการทำงานนะครับไฟต่ำนะครับ จะเป็นสีเหลืองเนี่ยฮะ ดู cut off ได้ครับ cut off ครับ คมนะฮะ คม Cut off จะคมๆเลยครับนะฮะ แล้วก็ไฟ ต่ำและสูงพร้อมกันนะครับนะฮะ ต่ำและสูงพร้อมกัน ส่วน ระบบบายพาสครับเราก็ทำให้ด้วยนะครับระบบบายพาสก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถพาสเร่งด่วนได้นะฮะได้นะครับ ไฟต่ำนะครับไฟต่ำ นะฮะ ไฟต่ำและสูงนะครับแล้วก็ระบบบายพาสนะครับ ใช้งานได้ร่วมกันนะฮะกิน ค่าแบตน้อยนะครับ ข้อดีของระบบไฟที่ร้านนะครับขอบอกข้อดีก่อนกิน 40 วัตต์นะครับกินอยู่ประมาณ 0.1 โวลต์นะครับ 0.1 โวลต์นิดๆนะครับไม่ถึงกับ 0.2 นะครับ นี่คือข้อดีของร้านครับทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นานนะครับ แผ่นชาร์จทำงานไม่หนักนะครับแบตเตอรี่ไม่เสื่อม เนี่ยครับข้อดีของร้านนะครับของระบบชุดใส่ไฟของที่ร้านนะครับขอบคุณครับพี่เปียก
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับพี่ออสก็อธิบายฟังก์ชันการทำงานของชุดไฟสปอตไลท์ Kirin 40 วัตต์ชุดนี้ให้ได้ฟังกันแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถมาจับมาจองมาติดต่อนะครับที่เบอร์
066 ครับ 131 9989 ครับช่างอ๊อด Barok Moto Service ครับผม
แล้วก็เพจก็ Barok Moto Service เลยนะครับก็มีทั้งชุดไฟสปอตไลท์นะครับชุดนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับ40 วัตต์สูงเหลืองต่ำเหลืองแล้วก็อีกหนึ่งชุดครับ
100 วัตต์นะครับ Kirin นะครับต่ำขาวสูงเหลืองครับผมตัวนี้นะครับต่ำขาวสูงเหลืองครับ ยังไม่พอนะครับผม ใครที่มาจากช่องแมงงอด ชาแนล นะครับ ลดให้ 10%
ครับก็ ถ้าเกิดว่า inbox หรือว่าสอบถามเข้ามาแล้วแจ้งพี่ออสว่ามาจากช่อง แมงงอ ชาแนล นะครับก็จะได้ส่วนลดกันไปเลยนะครับจุกๆ 10% นะครับนี่นะครับ
ครับผม
Kirin นะครับตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็เป็น 100 วัตต์นะครับแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้ดวงใหญ่ๆเนาะสำหรับรถใหญ่ๆอย่าง
100วัตต์นะครับ
บิ๊กไบค์คันโตๆ พวก Triumph T100 นะครับ T120 นะครับหรือว่าเป็นแบบแนว touring หรือว่าจะแบบจัดคู่ก็ได้นะครับตัวนี้คือใช้งานด้วยกันก็จะสว่างมากๆนะครับช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับชุดไฟสปอตไลท์แอดมินบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ต้องมีนะครับทุกคนของมันต้องมีนะครับ
ใช่
ก็นอกจากในส่วนของ service นะครับติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แล้วนะครับ service ในส่วนของล้างชุดข้างรถ automatic นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ set up โช้คนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของติดตั้ง crash bar นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอยากได้ service แบบไหนบริการแบบไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่ช่างอ๊อด Barok Moto Service กันได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องติดตั้งนะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าพี่ออสแกก็ทำการ Renovate ใหม่เนอะพี่นะ
ใช่ครับ
renovate ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องก็
เนี่ยฮะเรียบร้อย
คือเพื่อนๆนะครับ พี่ออสแกติดตั้งหรือว่า service อะไรให้เพื่อนๆ ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คือแบบใกล้ชิดเป็นกันเองมากๆครับ จะมานั่งคุยนั่งสอบถามในส่วนเรื่องของงานติดตั้งงาน service หรือว่าทริปท่องเที่ยวนะครับ เพราะพี่ออสแกก็เป็น สาย biker นะครับขับทริปท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แกก็อยู่ในกลุ่ม Touring
ครับไทยแลนด์ครับ
Club Thailand แล้วก็แกก็ไปแอบแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม
โยโรครับ
โยโรคลับด้วยครับ กลุ่มของแอดมินเองนะครับ
<laughs> ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็สะดวกสบายมากๆครับ มีแอร์นะครับ นั่งได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีห้องรับรอง
ใช่
นะครับ มีห้องรับรองเดี๋ยวพามาดูห้องรับรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนในห้องรับรองนะครับ ตรงนี้เฮียจับแกก็กำลังนั่งชิลๆอยู่นะครับ ก็มีทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทุกคนมีเก้าอี้นะครับ เก้าอี้เป็นแบบแนวแคมปิ้งนะครับ โต๊ะแคมปิ้งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังสามารถสั่งอาหารมารับประทานนะครับ รวมไปถึงในส่วนเรื่องของสั่งกาแฟนะครับ ทาง Barok Moto Service ก็มีคาเฟ่เล็กๆนะครับ ไว้บริการเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ออสฝากเบอร์โทรอีกครั้งหนึงครับ
ครับสำหรับเบอร์โทรของผมนะครับ 0661319989 ครับช่างอ๊อด Barok Moto Service ครับผม
โอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณช่างออสมาก
ครับ
ๆ นะครับ ที่ทำการติดตั้งในส่วนของชุดไฟสปอตไลท์ Kirin X1 40 วัตต์ให้กับมังกี้ของแอดมินนะครับ ซึ่งตรงนี้แอดมินก็เตรียมพร้อมที่จะเอาไว้เดินทางออกทริปท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับ ขอบคุณพี่ออสมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปียขอบคุณมากครับ
แล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมงงอดชาแนลแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพี่ออส Barok Moto Service กันได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในตอนนี้นะครับแอดมินก็จะเปิดไฟสปอตไลท์ Kirin รุ่น X1 40 วัตต์ ชุดนี้ให้ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นแสงไฟในช่วงกลางคืนเริ่มต้นกันที่ไฟต่ำครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นไฟสูงนะครับ ทุกคนก็ถือได้ว่าสว่างชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับแสงไฟจากสปอตไลท์ Kirin X1 40 วัตต์ชุดนี้ครับ
Baby, you Give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby.